สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันออกมาจากป่าเห็ดพี่น้อง ข้างทาง
สาวติ๊กเห็นคือจั่งเห็ดปวก
เดี๋ยวไปเห็นเห็ดปวกพี่น้อง แต่คิดว่าน่าจะแม่น ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง ว่าแม่นอีหลีอยู่บ่
แม่น เห็ดปวกดำ นี่ ปัด เต็มโพนเลย
เห็ดปวกหัวดำแม่นบ่นี่
นี่เด้อ ปิดเห็ดเฮาก่อนเด้อ แม่นจ้ะ
เห็ดเราออกมาจากป่าแล้วเนาะ
โอ้ย ถืกฝนเมื่อคืนนี่
อ้อมโพนเลยสาวติ๊ก หลายอยู่ที่นี่
แม่น ดูดิ
เนาะ
ดูดิ โพนบักใหญ่
โพนบักใหญ่เลยพี่น้อง
โพนมันใหญ่จ้ะ เห็นแล้ว พี่ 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 เก็บเลยเด้อ
เก็บเลยจ้า
นี่ ดอกยังแข็งอยู่จ้ะ
หอมกรุบทิบ ที่จริงอ่ะ เพิ่นยังสิออกหลายกว่านี้อยู่ได้สาวติ๊ก โพนเพิ่นโดนน้ำเซาะนี่
เนาะ
นี่ดิ ขามัน เจ้าก็สิถามนะ เห็ดหยังเนาะ สองเฒ่านี่
นี่จ้ะ เอาแยกไว้เพราะว่าเพิ่นถืกดินเนาะ ปนเห็ดละโงกเฮา นี่
ปวกของแท้พี่น้อง
ปวก เห็ดปวกดำบ้านสาวติ๊กเอิ้นแบบนี้ ดอกตามสีเลย โอเค ถืกฝนเนาะ
ถืกฝน
เหมือนเอามาปักไว้เลย
<laughs> ปวกกินเนี่ยครับ
พอดีเอาไปแกงปนกันกับเห็ดละโงก
ตัวโรยแต่ก็มีนะ ดอกอยู่ข้างล่าง
ถืกฝนเลย ฝนล่างลงมานี่ กิ่งกระลอกกระลอกลงมา
พาดอยู่ฮะ โอเค บ่เห็นได้ฮะ ทางนี้
กำลังดินเล่าๆ ดอก
เขาเรียกว่าดอกตะมุตะมิ บ่จิ้มเด้อพี่น้อง เด็ดเอาเลย โพนระเบิด
ขาอ้วนมาก เด้ เฮ้ย ถืกฝน
ออกเป็น จะเป็นต้นปาล์ม
เปื่อยแล้ว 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 บ่เคเห็นตรงนี้ ได้เป็นบางดอก
ได้ขนาด
ได้อยู่ นี่
นี่
นี่ มกนึ่ง
นี่มกนึ่ง
นี่จ้ะ
เห็ดปวกหัวดำฝั่งพู้นได้หมดเลยติ๊ก แล้วติ๊ก ติ๊กเอาเบิ่งแล้วบะ
ตกลงมา ดอกบักใหญ่ เสียดายเนาะ อ้อมก็ได้ มีเท่านี้แหละบ่
มีเท่านี้เนาะ
จ้า เจอเฮาอีกอยู่บ่เนาะ
ขี่รถไปเลาะลองเบิ่ง เจออีกอยู่บ่เนาะ
จ้า
พากันกลับมาถึงบ้านแล้วครับ เห็ดบ่ได้เพิ่มพี่น้อง ลองหามาในทางระหว่างขับรถกลับก็บ่เห็น แต่เราก็ได้อยู่นี่ เห็ดปวกหัวดำ ดอกน้อย
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก เห็ดไข่
เห็ดละหมากนิดหน่อย แล้วก็
เห็ดไผ่
เห็ดไผ่
เราได้มา
พี่น้องแต่ละที่เอิ้นบ่คือกัน สาวติ๊กอ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อ ว่าแต่ละที่
ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้ว
เห็ดโต่งฝนบ่เคน คือเนาะ นี่เด้ ดอก เห็ดโต่งฝนจ้านะ เห็ดแพ็ค เห็ดแพ็คใหญ่
โอเค มันเหมือนดอกเห็ดนางฟ้า
จ้า บางพื้นที่ก็เอิ้นเห็ดไผ่ คือจั่งบ้านสาวติ๊กจ้า มีหยังอีก เห็ดไผ่
ดอก เห็ดละโงกขาว โงกเหลือง เห็ดปวกก็เริ่มทยอยออกแล้วพี่น้อง แต่เห็ดปวกหรือเห็ดจูน เห็ดปวกใหญ่ของภาคใต้นี่ยังบ่ค่อยเห็นครับ
มาจ้ะพี่น้อง บัดนี้สาวติ๊กสิพาฉีกเห็ดไผ่ บ้านสาวติ๊กเอิ้นเห็ดไผ่ ฉีกแบบนี้ก่อนแกง
หนูว่าเอาไปผัดกะเพราก็แซ่บ
<laughs> เนาะ บ่เคยลอง เคยแต่แกง
แต่แซ่บเนาะ แต่ว่าเนื้อเพิ่นหลาย
คือเห็ดนางฟ้าเนาะ คือเลยแหละ
คือเลย
คือตะขานี่แหละ
แต่กลิ่นไม่เหมือน ดอกหนาๆ
มีกลิ่นด้วยเนาะ
แป้งทอดคือสิแซ่บ
ชุบ ชุบ
บางไผ่เพิ่นก็ออกเป็นสีออกม่วงๆ เนาะ
แม่น
เป็นสีม่วงๆ อ่อนๆ ไผ่ เห็ดละโงก เห็ดน้ำหมาก เห็ดไข่
โอ้ แกงหม้อเติบบ่ได้นี่
พี่น้อง FC ก็ว่า โอ้ อยากปิ้งเห็ดไข่ มันบ่หลาย แนวหลายๆ นี่ ปิ้งสู่พี่น้องกินแน่นอน
บ่หลายแล้วปิ้ง โอ้ แกงเลยเนาะ
แกงรวมกันเลย
แกงเห็ดรวมเลยจ้ะ
เห็ดละโงกขาว
โอ้ อันนี้พอดีคำ
แต่ดอกสวยๆ
ส่วนเห็ด
วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ฝนยังบ่ตกตอนเช้า
บ่ตกจ้ะตกแต่เมื่อวานนี่เมื่อคืนก็บ่ตก
แต่ตอนบ่ายนี่บ่นี้
แดดเปรี้ยงอยู่ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
เช้านี้บรรยากาศแดดเปรี้ยงๆเลยจ้า ฝนบ่ตกแต่เย็นวานพุ้นนี่สติ๊กจะแกงใส่บ้านสติ๊กเอิ้นผักกะแยะหรือผักอีแยะแต่ภาษากลางน่าจะเป็นผักแย้หรือหอมแย้นี่จ้ะติ๊กจะตัดรากออก ซื้อเอาจากปลูกกำลังงามอยู่ค่ะใกล้สิใหญ่แล้วแล้วก็ส้มสติ๊กบ่มีผักติ้วสติ๊กจะใช้เป็นใบมะขามอ่อนแทนจ้ะ
ผักติ้วยังน้อยอยู่พี่น้อง
ตอนนี้สติ๊กตั้งน้ำไว้เรียบร้อยเลยเด้อจ้ะรอน้ำเดือดเดี๋ยวเรามาแกงกันจ้า น้ำเราเดือดแล้วน้ำที่ตั้งไว้ก่อนหน้าจ้ะใส่พริกลงไปเลย คราวนี้เราก็จะมาใส่ปลาแดกหรือปลาร้าแกงเห็ดอย่าใส่น้ำหลายเด้อจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดในน้ำมันจะออกมาโอ้ยบ่ท่วมปลาแดกสติ๊กซ้ำบัดนี้ เดี๋ยวสติ๊กขอตัวกรองปลาแดกเอาก้างออกก่อนจ้านี่กรองออกเหลือแต่ก้างแล้วจ้า มาแกงกันจ้าบัดนี้กรองปลาแดกเรียบร้อยเลย ใส่เห็ดลงไปบางดอกก็สิใหญ่เด้อจ้าดอกเห็ดเดี๋ยวมันก็ยุบพี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อสติ๊กบ่ได้ผ่าทุกดอกจ้ะละโงกขาวอันนี้ก็ละโงกขาวละโงกเหลืองน้ำหมากเห็ดไข่ดอกนี้แต่มันบ่หลายบ่พอซื้อที่ปิ้งทำป่นมาแกงรวมเลยละโงกบานเห็ดปวกโอ้ลมขนาดเต็มหม้อพี่น้องบัดนี้หลังจากนี้ก็รอให้เห็ดเดือดหรือให้เห็ดยุบก่อนจ้ะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักจ้าเริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้องสติ๊กจะใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยพอดีใบมะขามออกรสเปรี้ยวเห็ดก็สุกพอดีจ้ะถ้าเราไปใส่ตอนสุกเดี๋ยวรสชาติความเปรี้ยวของใบมะขามมันยังบ่ได้ออกมาจ้ะมันสิบ่เปรี้ยวคราวนี้ก็รอให้รสชาติใบมะขามออกแล้วก็รอให้เห็ดสุกจ้าแกงเดือดสุกเต็มที่แล้วพี่น้องดอกเห็ดละโงกจะใส่หอมแย้ลงไปเลยจ้า หอมแย่หอมหอม เปลี่ยนเป็นหอมแย่หรือผักกะแยะจ้ะมื้อนี้ เทื่อสิแกงใส่ใบแมงลักเนาะ เมื่อวานก็กินแกงเห็ด เห็ดปาล์ม มื้อนี้กินแกงเห็ดระโงก ใส่เห็ดปวก เห็ดไผ่ หรือเห็ดรวม นะ พี่น้องจ๋า เมนูนี่หากินยามใดก็บ่เบื่อเด้อพี่น้องเด้อ เช้าสายบ่ายเย็น แซ่บคู่ยาม เห็ดปวก มาจ้ะ บัดนี้พร้อมเสิร์ฟจ้า พี่น้อง มาถึงสาวติ๊กกินข้าวแล้วจ้ะ อิ่มบัดนี้ บ่าวเคนก็กินอิ่มเลยคือกัน แต่ว่าสิชิมให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย พอได้ยั่วพี่น้อง เลือกเอาแต่ดอกตะเอาะตะแอะ <laughs> ไข่ระโงก เห็ดปวกเด้ไปใส่ไว้แล้ว เห็ดปวก เห็ดปวก หาเห็ดปวกก่อน เอาเห็ดอันนี้ เห็ดไผ่ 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 หาเห็ดปวกอีกก่อน นี่ ดอกบานๆ ดอกนั่นไปใส่เลยเนาะ อ่ะ บัดนี้สาวติ๊กสิกินยั่วพี่น้องได้บัดนี้ นี่ เป่าก่อน
ร้อนๆ ขึ้นจากหม้อเลย
เมนูเที่ยงจ้ะนี่ค่ะ แต่ว่ามาถึงหากินข้าวเช้าไปแล้ว เที่ยงๆ จะกินใหม่ อิ่มอยู่ตอนนี้ ฮะ หอมมาก เห็ดปวกแห้งแซ่บจ้ะ พอ พอ พี่น้อง มันฮ้อน ขึ้นจากหม้อใหม่ๆ เลย มันเย็นก่อนค่อยกินใหม่
ครับ เดี๋ยวค่อยพากันกิน ตอนนี้กินข้าวกันอิ่มหมดแล้ว
จ้า
แต่มาทำไว้ก่อน
จ้า
ก่อนที่เห็ดของเราจะเป็นทางใหม่ <laughs> เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า